ทีนี้นะครับ เพลงร็อกผมได้พูดสั้นๆดังนี้ครับเพลงร็อกมีทั้งเร็วมีทั้งช้าโอเคนะเข้าใจตามนี้ก่อนนะเราจะรู้ได้ไงว่าเพลงนี้เป็นเพลงร็อกหนึ่งถ้าคุณเข้าใจจังหวะเสียงกลองคุณสามารถฟัง rhythm ออกว่าถ้าเพลงกลองมันเป็นตึกโป๊ะตึกโป๊ะตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะสายล่อฟ้าแน่นอนครับเป็นร็อกแน่นอนอ่าแต่ไอ้แสงสายพวกเพลงที่เป็นสองกระเดื่องเนี่ยเปียโนจะเล่นลำบากอ่าต้องเข้าใจหน่อยเพลงที่เป็นสองกระเดื่องเปียโนจะเล่นลำบากอ่าเราตัดมาที่ความเป็นป๊อปร็อกหรือร็อกที่มันสามารถเล่นบนเปียโนได้นะครับผมพูดถึงว่าถ้าเกิดเราจะเล่นเพลงร็อกสักเพลงถ้าเราไปเล่นเป็นเปียโนธรรมดา มันก็จะไม่เป็นเพลงร็อกแต่สมมุติว่าคุณจะเล่นเพลงร็อกผมจะเริ่มบอกว่าหนึ่งคือ dynamic ครับ เคล็ดลับในการเล่นคือคุณจะเปลี่ยนเพลงป๊อปให้กลายเป็นรู้สึกความเป็นร็อกร็อกมันคือความหนักแน่นครับความหนักแน่นจริงๆก็มาพร้อมกับเสียงที่มันค่อนข้างดังนะถ้าคุณเล่น soft มากๆมันก็ไม่ร็อกนะ มันดูโหมันดูหวานเลยเพลงร็อกมันคือความหนักแน่นครับมันมีความชัดเจนเสร็จแล้วสิ่งที่คุณต้องการคือแทนที่คุณจะเล่นจังหวะตกธรรมดาสมมติคุณเล่นเพลงสี่สี่แล้วคุณตกเนี้ย ถ้าคุณอยากเล่นเพลงนี้ให้เป็นร็อกคุณใส่เบสเสียงต่ำๆเข้าไปนะครับคุณดูมือผมนะถ้าผมเล่นเสียงต่ำคุณรู้สึกถึงความหนักแน่นของเพลงไหมครับแล้วผมเล่นเป็นอย่างนี้ล่ะ หรือคุณจะเล่นเป็นหนึ่งจังหวะ รู้สึกไหมครับเทคนิคง่ายๆครับการเล่นร็อกคือคุณอาจจะต้องเล่นเบสให้มันใหญ่การเล่นเบสให้มันใหญ่คือใช้โทนต่ำๆคุณกดคู่แปดให้เสียงมันเกิดความหนักแน่นคุณต้องฝึกเล่นเบสให้เป็นคู่แปดถ้าคุณจะเล่นแนวร็อกให้รู้สึกว่าเปียโนมันมีความเป็นป๊อปร็อกหรือเป็นร็อกเนี่ย คุณเล่นให้มันหนักแน่นเสร็จแล้วคุณสามารถย้ำแบบไหนครับย้ำไปกับคอร์ดได้ไหมถ้าคุณเล่นเป็นจังหวะสี่จังหวะ อ่าคุณย้ำไปกับคอร์ดเลยปกติเพลงป๊อปมันจะเป็นอย่างนี้เนาะ แต่ถ้าคุณเป็นร็อก คุณสามารถเดินเป็นคาเบตหนึ่งชั้นได้สมมุติว่าเพลงนี้มันชื่อเพลงว่าไม่บอกเธอถ้าผมอยากให้เพลงนี้มันเป็นร็อกที่ดูหนักแน่นผมจะเล่นการเล่นแบบคาเบตหนึ่งชั้นเข้าไปที่สองมือและผมจะย้ำไปพร้อมกันสองข้าง one two บอกตอน รัว ใครเข้าใจบ้างครับร็อกง่ายแค่นี้เองจะเคาะเป็นครึ่งจังหวะหรือหนึ่งจังหวะเนี่ยได้หมดเลยครับขอให้มันมีความหนักแน่นมีความแข็งแรงมีความ strong นะครับมีการกดพร้อมกันและควรจะเล่นเป็นคู่แปดนั่นเองนี่คือสไตล์แรกที่เราจะเล่นเพลง Accom กับเพลงร็อกต่อมาแบบที่สองครับขอไปที่บลูส์ก่อนมีความเกี่ยวข้องกันดนตรีบลูส์ผมจะเปิดคอร์ดสาธิตให้พวกเราดูและสอนว่า groove blues Accom เล่นยังไงครับอ่ะ เราพูดถึงเพลงหนึ่งเดียวคนนี้นะครับถ้าผมจะพูดให้พวกเรารู้สึกถึงความเป็นตลาดมากขึ้นก็คือชะตาชีวิตนะครับขอยกตัวอย่างเพลงบทเพลงพระราชนิพนธ์เพลงชะตาชีวิตถ้าคุณจะเล่นเพลงเพลงหนึ่งและเปลี่ยนดนตรีนั้นให้กลายเป็นบลูสมมุติว่าคุณแบบว่าจะ cover เพลงอะไรก็ตามแต่นะครับคุณอยากจะเปลี่ยนให้เป็นบลูส์คุณต้องเข้าใจด้วยว่าดนตรีแนวนี้มันมีการเล่นโน้ตแบบไหนมันถึงจะเป็นสำเนียงบลูส์ถ้าผมจะเล่นเพลงจากบทเพลงหนึ่งเดียวคนนี้ล่ะมาดูวิธีการสมมุติว่าผมเล่นที่คอร์ด C ก่อนฮะ มุมกล้องชัดเจนเนาะ สมมุติว่าถ้าเราเล่นดนตรีที่เราพยายามจะให้มันเป็นบลูส์แค่ไหนนะฮะ แล้วเราไม่เข้าใจมันมันก็จะเป็นป๊อปมันก็จะเป็นกดหนักๆมันก็จะเป็นร็อกกดยังไงมันก็ไม่บลูส์ทีการที่เราจะเล่นให้เป็นบลูส์นั้นวิธีการเล่นส่วนมากเราจะให้ความสำคัญกับคู่ห้าคู่หกก่อนในการที่เพลงมันเป็น major blues นะครับ sound major blues ถ้าคุณเล่นแบบนี้มันเป็น groove blues เลยตึกตึกโป๊ะตึกตึกอ่าเป็นบลูส์แบบว่ามีจังหวะแบบมีกลองเนาะอ่ะผมต้องเข้าใจกันว่าเพลงบลูส์มันจะมีบลูส์แบบช้าบลูส์แบบมีจังหวะ medium แล้วก็บลูส์แบบที่เป็นเพลงเร็วนะเพลงเร็วก็แบบว่า อะไรก็คือแบบเพลงแบบว่าเป็นบลูสนุกแล้วกันนะครับเราเรียกว่าเป็นแบบบลูแบบสนุกแล้วกันกลับมาที่เพลงนี้ก่อนสมมติว่าเราจะเล่นเพลงหนึ่งเดียวคนนี้เราต้องเข้าใจว่าเพลงบลูส์เนี่ยมันจะมีการใช้คอร์ดเซเว่นเข้ามาทีนี้ผมฟังให้จบนะพวกเราเมื่อกี้ผมอธิบายถึงการเล่นคู่ห้าคู่หก สมมุติว่าหนึ่งเดียวคนนี้เป็นคอร์ด G major ฮะคู่ห้าคือ G กับ D คู่หกคือ G กับ E ใช่ไหมผมเล่นเป็นอย่างนี้นะฮะ คือเราจะเล่นเบสกับคอร์ดเนี่ยไปเหมือนกันอย่างนี้ก็ได้นะ จากบทเพลงหนึ่งเดียวคนนี้ อันนี้คือเป็น groove ทีนี้ครับถ้าเกิดเราเล่นแบบไม่มี groove เล่นแบบเป็นเปียโนอย่างเดียวผมจะบอกว่าเทคนิคของเพลงบลูส์พอเราจับคอร์ดแล้วเนี่ยมันจะมีการใช้เสียงแบบนี้ครับพวกเราแทนที่เราจะกดคอร์ด G ลงไปตรงๆใช่ไหม มันมีการรูดเสียงแบบนี้ครับมันก็จะเป็นสำเนียงบลูทันทีเลย เนี่ย เห็นไหมครับมันเป็นบลูส์ทันทีเลยเพราะฉะนั้นเวลาการกดให้มันเป็นสำเนียงบลูส์เนี่ย เห็นไหมเห็นมือผมไหมครับ เพราะฉะนั้นเป็นเพลงบลูส์แล้วสิ่งที่เขามักนิยมนิยมเล่นในมือข้างขวาคือการเล่นคู่แบบนี้นะครับคู่สามของคู่สามนะครับ มือซ้ายเล่นคู่ห้าและคู่หกถ้าคุณอยากจะเล่นบลูส์ให้มันเป็นแบบ มีความเป็นบลูส์จริงๆนะ มีการเติมลายเบสเข้ามาให้ดูความเป็นบลูส์มากขึ้น ทีนี้เราตัดการเล่นคู่ห้าคู่ออกไปมีความผสมผสานด้วยการเดินเบสครับ ใส่เสียง seven chord เข้าไปมันเริ่มเป็นบลูส์ที่ชัดเจนมากขึ้นไม่คำนึงว่าเขาเป็นใคร อี เซเว่น ทีนี้เราต้องมีความเป็นเพลงนี้ให้มากขึ้นไม่สนใจ ตาตาติดตาเดินตา ผมให้ความสำคัญกับการเดินเบสคู่ห้าและคู่หกอยู่ใช่ไหม เก็ตไหมครับพอเข้าใจดนตรีแนวบลูส์หรือยังครับพวกเรามีความหนักไหมอย่าลืมนะดนตรีแนวนี้มันไม่ใช่ความนุ่มนวลนะครับดนตรีของคนผิวดำคือดนตรีที่มีความเก็บกดดนตรีที่มีความอึดอัดทีนี้ครับอีกประเภทหนึ่งที่เรานิยมเล่นกันก็คือเพลงที่มันมีจังหวะเร็วมากขึ้นสมมติว่าคุณจะเล่นเพลงบลูส์ในจังหวะที่มันมีความสนุกสนานมากขึ้นเนี่ยเขาก็นิยมจะเล่นมีการใช้โน้ตตัวเซเว่นเข้ามาเกี่ยวข้องในลายเบสนะครับลองดูนะ เอานึกชื่อเพลงบลูส์กันหน่อยเร็ว คือดนตรีแนวนี้พอมันเป็นบลูส์เนี่ยเบสมันเดินแบบบลูส์นี่ไม่ใช่แจ๊สนะครับเบสมันเดินแบบบลูส์จังหวะคอร์ดเนี่ยมันก็จะมีความสนุกสนานนี่คือเพลงเร็วคือเราก็ต้องแยกให้ออกว่าเราอยู่ในพื้นฐานความเป็นบลูส์บลูส์จะมีความคันทรีคันทรีร็อกร็อกแอนด์โรลนะครับหรือเราจะเรียกว่าบลูส์ในจังหวะเร็วเนี่ยมันแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆเสียมากกว่าซึ่งตรงนี้เราถามว่าเอามาใช้ให้เป็นบลูส์ได้ไหมได้นะสมมติว่าผมจะเล่นเพลงเพลงชะตาชีวิตให้มันดูแบบมีจังหวะแบบเมื่อกี้ตาตาตาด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 า เห็นไหมสมมติว่าเราเล่นเนี่ยให้เข้าใจว่าเราสามารถที่จะเล่นคู่เจ็ดได้ไหม ตัวเจ็ดก็เป็นเซเว่นคอร์ดเพลงบลูส์นั่นเอง อันนี้คือแบบว่าบลูส์ที่เราเอาไปใช้ในเพลงป๊อปได้จริงๆนะครับนี่คือคำว่าสไตล์บลูส์อ่ะต่อมาดนตรีแจ๊สผมนึกถึงเพลงนี้เลยครับอ่ะพวกเราทำไมเราถึงยกตัวอย่างเพลงรักไม่รู้ดับจะบอกให้ฟังนะฮะรักไม่รู้ดับเนี่ยมันเป็นเพลงที่ถูกนำนำเสนอในแบบแจ๊สซึ่งดนตรีแจ๊สเนี่ยเราต้องแยกให้ออกว่ามันมีแจ๊สหลายแบบแต่แจ๊สที่นิยมนะที่เราเรียกกันว่าแจ๊สแจ๊สแจ๊สเนี่ยมันคือแจ๊สสวิงนะครับแจ๊สสวิงก็คือดนตรีอะไรหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งดนตรีสวิงนั่นเองทีนี้ครับถึงจะสิ้นวิญญาณกี่ครั้งเนี่ยฉันก็ยังรักเธอฝังใจถ้าคุณไปเล่นอย่างนี้ได้ไหม ยัง และคุณจะเป็นแจ๊สได้ยังไงล่ะครับทีนี้ผมก็ย้อนกลับไปว่าถ้าพวกเรามีโอกาสจะต้องเล่น Accom ให้มันมีความเป็นแจ๊สคุณจะเล่นยังไงในเพลงสวิงเราพูดถึงเพลงสวิงก่อนนะจังหวะอื่นเนี่ยมันก็คือยากกว่านี้นะครับจังหวะอื่นจะยากกว่านี้นะเอาถึงสวิงที่จับต้องได้ก็คือถึงจะสิ้นวิญญาณกี่ครั้งทีนี้เราต้องเข้าใจว่าดนตรีแจ๊สเนี่ยมันจะมีการเล่นคอร์ดอยู่ในจังหวะยกแล้วจะมีการเล่นลายเบสเป็นแบบ walking bass หรือเราเรียกว่าเป็นการเดินลายเบสนั่นเองนะถ้าคุณจะเล่นคุณต้องรู้สึกรู้สึกว่าดนตรีแนวนี้จุดเด่นมันคือเอกลักษณ์มันคือการเดินเบสอย่างเช่นคอร์ด C ไป อี เซเว่น แทนที่ผมจะเล่นหนึ่งห้าแปด แบบป๊อปอย่างเงี้ย มันก็จะไม่มีวันเป็นแจ๊สข้อแรกคุณต้องเล่นให้มันเป็นสวิงสวิงคืออะไรทำค่าโน้ตหรือทำความรู้สึกของเราให้เป็น feel สวิง one and two and three and four and one and two ถึงจะสิ้น ผมจะบอกนะครับว่าสิ่งที่เราจะเล่น groove แบบถ้ายังไม่เดินเป็น walking bass นะครับคุณเล่นแบบนี้จะเป็นแจ๊สเข้ากับเพลงแจ๊สได้เลยครับ ถ้าคุณจะต้องเล่นแจ๊สแบบเอาตัวรอดแบบมีจังหวะคุณใช้แบบที่ผมสอน rhythm การเล่น Accom ในเพลงเร็วหรือเพลงสนุกได้เลย ถึงจะสิ้น ยาม อันนี้รอดแล้ว แบบนี้รอดแล้วหนึ่งทีนี้คุณอยากให้มันเป็นแจ๊สมากคุณคุณต้องเดินเบสครับถึงจะสิ้น ทีนี้การเดินเบสก็คือการเดินเป็นตัวละหนึ่ง beat ง่ายๆตัวละหนึ่งตัวโน้ตเช่นคอร์ด C ไปหาคอร์ด E หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งคุณเดินเข้าหาอะไรครับห้องหนึ่งคุณเดินเบสสี่ตัวคอร์ด C คุณเดินเบสให้ได้สี่ตัว ก็ได้แต่ว่าการเดินเบสจริงๆเสียงมันควรจะต้องเข้าหากันนะแต่ให้รู้ว่าคุณจะเล่นให้เป็นแจ๊สจริงคุณก็เดินเบสไปหนึ่ง ทีนี้การเคาะคอร์ดถ้าคุณอยากให้เพลงเป็นสวิงเนี่ยคอร์ดมันจะลงอยู่ในจังหวะและจังหวะ and เช่น นะเดินง่ายๆผมเล่นหนึ่ง สาม ห้าให้พวกเราดูเลยจับคอร์ด C ได้ไหม C มีโดมีซอน C E G แค่นี้ก็เป็นแจ๊สนะครับสมมุติว่าผมจะเล่น Fly Me to the Moon ให้เลยนะครับอ่ะผมเล่นเป็นป๊อปก่อน ดาดาดา ดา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  ถ้าคุณอยากให้มันเป็นแจ๊สคุณต้องเดินเบส A minor D minor G คุณเดินเบสตัวละหนึ่งจังหวะครับ one two three four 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 one คุณสามารถเดินเบสขึ้นหรือลงก็ได้แล้วแต่คุณจะ improvise หรือคุณจะแต่งลายเบสมาแล้วแต่ขอให้มันเป็นการเดินแบบหนึ่งจังหวะเมื่อไหร่และคุณเคาะคอร์ดในจังหวะสวิงคือจังหวะและ มันจะกลายเป็นเพลงสวิงทันที Fly Me to the Moon ครับ เห็นไหมเป็นยังเพราะฉะนั้นนะครับคำว่าคุณจะเปลี่ยนเพลงป๊อปให้กลายเป็นแจ๊สจริงๆก็คือแค่นี้เองถ้าคุณไม่เดินเบส Fly me to the moon ก็เป็นแจ๊สได้เหมือนกัน แบบนี้ก็สามารถเป็นแจ๊สได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเราจินตนาการว่าเรากำลังเล่นเพลงสวิง มันก็จะเป็นสวิงอยู่ในใจ ต่อมาเราพูดถึงบอสโนวาครับ วันนั้นผมได้ยกตัวอย่างเพลงอะไรไป เพียงแค่ใจเรารักกันนะครับ เราพูดถึงเพลงป๊อปที่เป็นมีความเป็นบอสซ่านะครับ ป๊อปบอสซ่าก็คืออาจจะไม่ต้องแบบให้มันยากมาก แต่คุณต้องเข้าใจ groove บอสซ่ามันเป็นตึงปั๊ม คุณเคยฟังเสียงกลองเพลงป๊อปไหมครับ ตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะ คล้ายๆแบบนั้นแหละป๊อปบอสซ่าเลยครับ ตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะ ตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะ คุณเอามาใช้ที่เปียโนตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะ เป็นบอสซ่าแล้วครับ ง่ายมากเลย รู้สึกไหมครับ รู้สึกว่าเป็นบอสซ่าไหม วันโต๊ะตึกตึก หนึ่งสองและสามหนึ่งสอง ตึงโป๊ะตึกตึกเห็นไหมหนึ่งสองและสามและ แค่นี้เอง จบนะฮะผมว่าวันนี้นะครับผมเป็นโบนัสให้พวกเราละกันนะครับ